โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ไงตอนนี้เราพักกันที่ยูโอโซน เดี๋ยวกลับไปดูที่ว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> เหมือนกับปล่อยให้เราดูแลตัวเองเลยนะ โอ้โห ไปชั้น 4 เอามายัง โอ้คึกคักกันใหญ่เลย เอาเข้าไปเร็วเข้าไป มาตั้งกดค้างไว้ กดค้างไว้ กดค้างไว้
นี่คือครั้งแรกที่ได้ขึ้นลิฟต์ของโรงแรม
โอ้โห เอาติดชั้น 4ชั้น 4
โอ้ ลิฟต์ร้อนเลย
โอ้โหคึกคักกันเลยวันนี้
โอ้โห สวย
ว้าย
สวยจังมันลองอากาศได้เลย
ชั้นไหนละ ชั้น 4 ชั้นสูงเลย
เอาตัวรอดได้ไหม
โอ้โห มา เอากดข้างนอกให้หน่อย
ข้างนอกไว้ให้หน่อย
410 กับ 411 โอ้โห 410 ไหนสิ นี่นี่นี่ห้องนี้ โอ้เห็นวิวข้างนอกด้วย นี่เลย
ป้า
ถึงแล้วถึงแล้วเอาเปิดเลยลูก
0ใช่ไหม
ใช่
เอามา
410
ป๊าป๊าสองห้อง
นี่ 410
411
อ่ะมา นี่ 410
เอ้าสองห้อง
โอ้ห้องกว้างอยู่เนี่ยใช่ไหมลูก
สองห้องเลยเหรอ
สองห้องเลย
เอากุญแจไปเสียบ
โอ้ห้องกว้างห้องกว้าง โอ้โห มีตู้เย็นด้วย ระเบียงมีไหม ว้าว เห็นวิวด้วย มาอยู่มาอยู่สบายสบายสบายไหนพี่มาทางดูห้องนะอุ้ยมีตู้เย็นมีทีวีด้วย ว้าวห้องน้ำสะอาดห้องน้ำสะอาดเลย เดี๋ยวลองไปดูห้องเจแตมดิไป
ป๊าป๊าเอา410ให้ป้าขาวแล้ว
นี่ 410ไหนดูห้องเจแตมดิมาดึงออกเดี๋ยว โอ้โห ห้องใหญ่จังเลย
เขาไม่ได้เสียบปลั๊ก
เสียบเลยลูกเสียบเลย
คู่มือการใช้งานตู้
โอ้ก็โอเคอยู่นะ นี่มีระเบียงด้วย
ไหนอ่ะหนูขอดูหน่อย
ได้ มองไม่เห็นลูกเขามืดแล้ว
อุ้มหนูหน่อย
เฮ้ย มันมีแมงเดี๋ยวนะ
เอาเปาอุ้มหนูหน่อย
เอามามามาเอ้ยเอ้ยมองไม่ค่อยเห็นลูกมืดแล้วระวังป๊าป๊าเห็นมีแมงบินอยู่ ไม่ นู่น
โอ้
มองกลางวันเนี่ยมองเห็นลูกกลางคืนมองไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นแล้ววาย อ้าววาย
มาป้าป๊าป๊าล็อกหน้าต่างด้วย
ใช่ อ้าวโอเค bye bye ท่านผู้ชมนะ บอกนอนแล้ว พรุ่งนี้เจอกัน โอเค bye bye ที่พี่มานั่ง อ้าวน้อง bye bye เด้อพรุ่งนี้เจอกัน อ้าวแล้วเอามือปิดกล้องนี่ลูก ไป ปิดเบาๆเลย เออปิดเบาๆ